มันมีเหตุผลเพราะอะไรนะคะ
นะครับ ที่วันนี้หน้าไม่อาย วันนี้ไปเจรจา ก็ไม่มีข้อมูลอะไร ไปให้เพื่อน
ขอบคุณทุกท่านที่ทักทายค่ะขอบคุณหัวใจมา 80,000 ดวงแล้วนะขอบคุณนะคะขอบคุณของขวัญด้วยนะคะ
จับ ใส่มือแล้วก็เดินกลับมาประเทศไทย นะครับนี่คือขี้ข้าตัวพ่อชื่อภูมิธรรมเวชยชัยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
วันนี้มีคนส่งของขวัญแบบรูปหัวใจมาให้เยอะมากนะเหมือนแบบ
ผมนี่
มาแสดงพลังบางอย่างที่ต้องการสื่อสารมาถึง
ไม่คิดไม่ฝัน
ทั้งแอดแล้วก็ต้องการสื่อสารเข้าใจว่าสื่อสารถึง
ว่าจะออกมาไล่ตระกูลชินวัตรอีกแล้ว
พลังบางอย่างที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในสังคมไทยตอนนี้ไม่ใช่แค่
ขอพทาต้องเอ่ยนาย
ตรงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเท่านั้นนะคะ
ขอพทาสปปสกองทัพธรรม ที่ปักหลักอยู่ที่ชมัยมรุเชษ
ย้อนไปดูว่าก่อนหน้านี้เกิดคลิปเสียงการเจรจาอย่างไร
เราออกมาไล่ ตระกูลชินวัตรนี่ 2 ปีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง
ย้อนไปดูว่าการตอบโต้กันระหว่างผู้นำไทย
ไปทำกิจกรรม
ที่มีอำนาจทางการเมืองทั้งสองคน
ปกป้องผลประโยชน์
ไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณชินวัตรหรือคุณฮุนเซนตอบโต้กันอย่างไรในช่วงที่ผ่านมานะคะ
ของประเทศ ปกป้องผลประโยชน์ของประชาชนนะครับ
นำมาสู่เหตุการณ์อะไรกันบ้างนำมาสู่สถานการณ์อะไรกันบ้างค่ะ
ทุกอาทิตย์ 2 ปีแล้ว แต่วันนี้ ภารกิจของพวกเราก็ประสบความสำเร็จ
จะใช่สาเหตุแท้จริงที่ทักษิณเข้ามาบอกว่าปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์จริงๆ
เพราะวันนี้ เป็นวันที่จุดประกาย
ด้วยหรือไม่หรือมันมีปัจจัยอื่น
ให้ทุกคนมารวมตัวกันเพื่อประเทศชาติ
จากความสัมพันธ์ส่วนตัวแล้ว หักหลังกันอย่างรุนแรงนะคะจนฮุนเซนออกมาแฉคลิปเฉา
เพื่อ ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ของลูกสาวอันเป็นที่รัก ซึ่งเป็นผู้นำของไทยเราอยู่ในขณะนี้
วันนี้มีคณะ
แล้วก็ทำให้
รวมพลังแผ่นดินปกป้องอธิปไตยเกิดขึ้นมาครับพ่อแม่พี่น้อง
ระดับคนเป็นพ่อของทั้งสองประเทศ ใช้อำนาจทางการเมืองนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังๆหน่อย
ฟาดฟันกันไปมาผ่านโซเชียลมีเดียผ่านสื่อของตัวเองนะคะ
นะครับ
จนนำมาสู่สถานการณ์
สิ่งสำคัญเลย
บานปลายในระดับ
วันนี้พวกเรา
ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
มากันในนามรวมพลังแผ่นดิน
มีการลดระดับ ความสัมพันธ์ทางการทูตของไทย
มาในนามคณะรวมพลังแผ่นดิน
นะคะ มีการยิงปะทะกัน มีเหตุการณ์ทหาร
ปกป้องอธิปไตย
เหยียบ ระเบิดอย่างน้อย2 ครั้งขาขาดทั้ง2 ครั้งนะคะ
ทุกคน วันนี้
เหตุการณ์ยิงปะทะ
เป็นแกนนำหมดเลย
ที่เราไม่ได้เริ่ม
เพราะไม่มีใครเป็นแกนนำใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
นำมาซึ่งความสูญเสียนะคะของกำลังพลมีอีกกี่ครอบครัวที่ต้องสูญเสียบาดเจ็บล้มตายเสียชีวิต
วันนี้คนไทยทั้งประเทศ
นะคะบ้านเรือน
มารวมตัวกันพวกเราคือแกนนำทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ประชาชนคนอพยพนะคะ กว่า 300,000 คนนะคะของฝั่งบ้านเรา
วันนี้เรามาประชุม
นี่เรายังไม่นับฝั่งของบ้านของกัมพูชาเขาด้วยนะคุณผู้ชม
เขาเรียกว่ามาประชุมสภาประชาชน
ทหารของเขารบเขาก็เสียชีวิตนะคะ
แห่งชาติ นะครับวันนี้ ต้องขอขอบคุณ พี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทุกนาย ทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบ ที่มาทำหน้าที่อำนวยความสะดวกดูแลความเรียบร้อย
มา อัปเดตกันหน้างานหน่อยนะว่าตอนนี้
ให้กับพ่อแม่พี่น้อง
มวลชนมาทยอยกันยังไงอยู่จุดไหนกันบ้างแล้วนะคะ
ประชาชน นะครับ
ยังคงใช้พื้นที่ส่วนหน้าของเวทีหลักอยู่นะคะ
ขอขอบคุณพี่ทหารนอกเครื่องแบบทุกนาย
แล้วก็เนี่ยค่ะเริ่มจะเห็นการทยอยเข้าพื้นที่มาเพิ่มเติมนะคะ
และที่สำคัญ ขอขอบคุณจิตอาสาการอาสาของพวกเราด้วยครับขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยนะ และขอขอบคุณ สื่อสารมวลชน พี่ๆสื่อทุกช่องที่มาทำข่าวนะครับแพร่ไป ทั่วประเทศและทั่วโลกนะครับต้องขอขอบคุณพี่สื่อสารมวลชนทุกช่องจริงๆทุกรายการทุกแพลตฟอร์มสื่อ หลักและสื่อ
ในส่วนของกทมค่ะ
ตัวเองที่มี
เดี๋ยวจิ้มก่อนมีรถห้องน้ำกทมนะคะ
มาถ่าย TikTok บ้างนะครับ
ในทิศ มีทั้งสองฝั่งสามฝั่งเลยนะสี่ทิศของกทม
มาถ่ายเฟซบุ๊กบ้าง นะครับเป็นของตัวเอง
เอารถห้องน้ำมาอำนวยความสะดวกนะคะ
และแพลตฟอร์ม ต่างๆนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่าน
ในพื้นที่การจัดชุมนุมด้วยแล้วก็มีวอลลุ่มของทางกทมค่ะ
นะครับ วันนี้
ที่ทางผู้ว่าชัชชาตินั้นสั่งให้มีการตั้งขึ้นมาด้วยนะคะ
เรา ต้องตั้งมั่นว่า
มี
เราต้องปกป้องอธิปไตย
ศูนย์ ทางการแพทย์นะคะสำหรับ
ของประเทศให้ได้
เหตุฉุกเฉินที่อาจจะเกิดขึ้นเช่นคนเป็นลม
นะครับเราได้จับมือเป็นเนื้อเดียวกันกับ
ในระหว่างการชุมนุมนะคะหรือว่ามีเหตุที่
กองทัพ
เกี่ยวข้องกับด้านการต้องปฐมพยาบาลนะคะก็จะมีเต็นท์
ที่ตำรวจ และก็ตำรวจ
พยาบาลนะคะเนี่ยค่ะ
ตระเวนชายแดน
เป็นแนวนะคะ แล้วก็จะมีรถ
พี่ๆทหารพราน
ฉุกเฉินเนี่ยค่ะรถพยาบาล
นักรบชุดดำของพวกเรา
รถกู้ชีพอยู่ด้วยนะคะ
นะครับที่วันนี้ยังปักหลัก เพื่อปกป้องอธิปไตยของประเทศ อย่าให้ ต่างชาติมารุกรานประเทศไทย ผมไม่ต้องสาธยายให้เยอะ
ตอนนี้เหมือนรถกองทัพธรรมนะคะมาสมทบเพิ่มขึ้นเนี่ยคุณผู้ชม
เพราะพ่อแม่พี่น้องติดตามข่าวสารมาพอสมควร
กองทัพธรรมก็จะเป็นหลักด้วยเหมือนกันนะคะในพื้นที่การชุมนุมที่ร่วมกับคปท.นะคะ
นะครับ วันนี้ ขอให้เรามีหัวใจ เอาหัวใจมาที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
มีคนบอกว่าคุณทักษิณไม่ได้เป็นนายกนะคะอันนี้เรื่องจริงนะคุณผู้ชม
และสัญลักษณ์ของพวกเราคือ
แต่คุณทักษิณเป็นพ่อนายกนะคะ เป็นพ่อนายกที่ยังคงเดินสาย
ธงชาติไทยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง
ต่อเนื่องด้วยเหมือนกันก่อนหน้านี้ค่ะ
ว่านี่แหละ คือประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ออกมาเพื่อปกป้องอธิปไตย เพราะเราเป็นแนวหลัง
ยังคงมี
เป็นกำแพงเป็นกำแพงเหล็ก
บทบาททางการเมืองสูงนะคะ ไม่ได้อยู่บ้านเลี้ยงหลาน
กำแพงทองแดง
เงียบๆนะคะ
ให้กับพี่ๆทหารกองทัพและตำรวจ ทหารพราน นะครับที่สู้อยู่แนวหน้าของพวกเรา
แล้วเดี๋ยวนั่นแหละค่ะที่ ใครชื่นชอบคุณทักษิณนะคะอย่าลืมไป
นะครับ และต้องขอขอบคุณทางเทศกิจ
ติดตามด้วยนะ
ของกรุงเทพมหานครด้วยนะครับ
วันที่ 9 เนี่ยค่ะเอา ใครรักคุณทักษิณเนี่ยวันที่9 กันยายนนี้นะคะ
ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่หน่วยงานทุกหน่วยงาน
ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ที่วันนี้ผนึกกำลังเพื่อประเทศไทย
มีคำสั่งให้คุณทักษิณไปศาลฎีกาด้วยตัวเองนะคะ
ถูกต้องไหมครับ และขอขอบคุณ
ไปฟังเรื่องคดีชั้น 14 ของคุณทักษิณนั่นแหละค่ะ
พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ที่หลั่งไหลมาสู่
ติดตามกันด้วยนะใครชื่นชอบคุณทักษิณอยู่ก็ไปติดตามกันได้นะคะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภู
แล้วก็ให้
มิ
มีคำสั่งให้ผบ.เรือนจำไปด้วยนะคะ
ประชาชนคนไทยเอ้ย
ศาลฎีกาให้สั่งแค่2คนคือสั่งผบ.เรือนจำกับสั่งคุณทักษิณ
ประชาชนคนไทยเอ้ย
ไปฟังคำสั่งด้วยตัวเองเท่านั้นค่ะเกี่ยวกับเรื่องผล
ประชาชนคนไท ย
ชั้น14นะคะที่ก่อนหน้านี้แพทยสภามีมติออกมาแล้วนะคะ
นะครับเดี๋ยวรอเพลง
ว่า มีปัญหานะเรื่องของชั้น14กับการรักษาตัวของคุณทักษิณนะคะ
ครับผม นะครับ
และสิ่งที่สังคมตอนนี้จับตาก็คือว่า
วันนี้เรา เริ่มตั้งแต่ 10 โมง
คุณทักษิณจะอยู่ถึงวันที่ 9 กันยายนนี้หรือไม่ในประเทศไทยนะคะ
นะครับ 10นาฬิกาเป็นต้นไป
ให้ทุกคนจับตาด้วยกันโดยเฉพาะกลุ่มคนรักทักษิณนะคะ
นะครับวันนี้จนถึง 3 ทุ่ม นะครับ
ก็ชวนจับตาไปด้วยกันนะ คุณผู้ชมที่ชื่นชอบคุณทักษิณก็จับตาดูด้วยนะว่าคุณทักษิณจะยังอยู่ในประเทศไทย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่อมรรัตนานนท์ครับ
จนถึงวันที่ 9 กันยายนนี้หรือไม่นะคะ เย้ขอบคุณหัวใจค่ะ 90,000 ดวงแล้วนะคะขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามาดูรับชมรับสดกันด้วยนะคะ
พี่น้องเอ้ย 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 สู้ไม่สู้ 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 ครับ ก็ขอกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่อยู่ทางบ้าน ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆขณะนี้ เราเข้าสู่การถ่ายทอดสดอย่างเป็นทางการแล้วครับพี่น้องครับ
อย่างที่บอกนะ
ค่ำวันนี้คืนวันนี้และนับตั้งแต่เวลานี้ไป
แอดมินบอกแล้วว่าเพจนี้นะคะเราชวน แสดงความเห็นกัน
ก็จะเป็นเวลา
อย่างเคารพซึ่งกันและกันนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่า
ที่พี่น้องประชาชนคนไทย
มันมีเรื่องของความขัดแย้งกันสุดขั้วรุนแรงค่ะแต่ว่าเราอยู่ร่วมกันได้นะคะ
จะมาร่วมแสดงพลัง ในความรักชาติ ปกป้องอธิปไตย
เห็นต่างกันได้แบบสุดๆแต่ว่าก็
ส่งกำลังใจให้พี่น้อง
ชวนกันคุยนะคุณผู้ชมเราไม่
ทหารตำรวจ และข้าราชการทุกหมู่เหล่า
ด่ากันนะคะ
ในแนวหน้าครับพี่น้องครับ พี่น้องครับค่ำคืนนี้รายการของเรานะครับจะพบกับวิทยากรที่หลากหลาย
ตอนนี้ถือว่าเวทีหลักเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะ
นะครับ เรียกว่าเป็นที่คุ้นหน้าคุ้นตาของพ่อแม่พี่น้อง
10 นาฬิกาตรงค่ะตอนนี้ 10 นาฬิกา 4 นาทีค่ะ
วันนี้ เป็นวันหนึ่งที่เราจะร่วมกันเขียนประวัติศาสตร์
บนเวทีตอนนี้น่าจะเป็นคุณ
ของประเทศไทย
เดี๋ยวนะ
ในการที่จะปกป้องอธิปไตย
พี่อมรนะคะอมรรัตนานนท์ค่ะ
เป็นที่ทราบกันดีพี่น้องครับ ผ่านสถานการณ์การปะทะกันที่ชายแดน5 วันเต็มๆพี่น้องครับ
ฟังเขาพูดหน่อยนะคุณผู้ชมจะได้รู้ว่ามาทำไมนะคะ
ปัจจุบัน เป็นที่น่าเศร้าเสียใจเหลือเกินว่า เรายังมีพื้นที่อีกพื้นที่หนึ่ง ที่เรายังไม่สามารถยึดคืนมาได้จากเขมร โจรชั่วที่มันมาแย่งยึดเอาดินแดนของเรา เพราะฉะนั้นภารกิจ ในการที่เราจะเอาผืนแผ่นดินไทย
คนที่ถามว่ามาทำไมม็อบมาทำไม EOD มาด้วยคุณผู้ชมแต่ว่า
กลับคืนมา
EOD เขามาทำหน้าที่เขานะมาตรวจนะคะ
ให้เป็นของคนไทยทุกคน
มีสุนัขทหารมาด้วยนะคะเนี่ย
จึงยังไม่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นการปรากฏตัวของพี่น้อง
ฟังเสียงปราศัยไปด้วยนะว่าเขามาทำไมนะคะหลายคนที่ถามว่าม็อบมาทำไมเนี่ยฟังเขานะคะ
ทุกคนในวันนี้ จึงมีความสำคัญ ต่อกำลังใจของพี่น้องทหารในแนวหน้าครับ เพราะฉะนั้นใครที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ตอนนี้ยังมีเวลาที่ท่านจะออกจากบ้านเดินทางมาร่วมแสดงพลังกับพวกเราที่นี่ครับ ครับ ในช่วงนี้นะครับเราก็จะมีการ